넷마블
안녕하세요 PS Pittawat มิดาสวัสดีครับผมพวกผม PS Pittawat กับเกม LINE Let's Get Rich เกมเศรษฐีนะครับผมก็หลังจากไม่ได้เล่นนานเลยหลังจาก part ที่แล้วก็คือไม่ได้เข้าอะไรอีกเลยนะฮะโอ้มี mission ทำนู่นนี่นั่นโอ้ได้เครื่องรางใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเข้าไปอ่านข้างในดีกว่านะครับว่ามันเป็นอังกฤษนะอ้าวเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้คืออะไรลูก
넷마블
ทำไมวะ โอเคน่าจะได้แล้วแหละ โอเคได้แล้ว ขอต้อนรับ เห็นไหมครับแบบไม่ได้เข้ามานานมากจริงๆเลยนะฮะโอ้โห เดี๋ยวกดผิดนะฮะอ๋อฮะ ปิดป้ายรับของขวัญการ์ดฮะดินแดนเวทมนต์ เฮ้โหนี่วันที่เท่าไหร่22ด้วยโอ้โห น่าจะมีอีเวนต์อะไรใหม่อีกแล้วจะได้แผนที่ใหม่แล้วเหรอลูก ไม่ได้ติดตามมานานนะฮะ โอเค มาโอ้กดผิดอีกแล้วโอเคมีอะไรแลกไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วก็ยังไม่ได้แลกเลยเอาแล้วดี เสียนโอ้โห พี่กรณ์กับพี่ซีนะฮะสุดยอดโอเคมาหมุนแล้วกันจากนั้นก็หมุน โอเคได้การ์ด10นะฮะโอเคต่อไปก็ ชุดการ์ด โอเค ปิดได้แล้วมาอ่านกันเถอะมีอะไรบ้างเนาะ ซื้อครั้งแรกสุดยอดไอเทมใหม่ ก่อนฮะ บัตรเชิญไม่คาดฝันคืออะไรลูก การรวมแบบฟิก นี่ก็ผ่านมานานแล้วเนาะ อ้าวไหนวะ รีเซ็ตนี่เลยไม่ใช่ โอ้ไหนวะ ไม่น่ามีแล้วนะฮะโอเคเรากดตรงนี้ก็ได้เว้ย ขายเครื่องราง ฮะ ทำไมวะเอาเราได้ยังไงยังไม่รู้เลยโอเค มาหาสักครู่นะฮะต้องอ่านดีๆแล้ว ง่ายขึ้นเตรียมตัวให้ดี จี้นี่ไงจี้ปัญหาไม่น่าใช่นะฮะ อันนี้ไม่เอ่ย ก็ไม่ใช่ สักครู่นะฮะขอหาสักครู่จี้เกียรติยศก็ไม่ใช่แล้วนี่หว่า ดินแดนเวทมนต์กำลังจะมาถึงโหผมเข้ามาได้เวลาจริงๆเลยเว้ย โอเคอีเวนต์เสริมสะสม สุดยอดไอเทมใหม่ ก็ไม่มีอะไรนี่ว่าอ๋อนี่คือบัตรเชิญถูกไหม เข้าใจแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยดีกว่ามา โอ้โหป้องกันสำเร็จเดี๋ยวขอเอาการ์ดสักครู่นะฮะโอเค ชวิงโหเพชรเหลือหนึ่งคือละ อ่ะโอเคใส่อลิส ชุดว่ายน้ำ แล้วก็ มาเจ็ดไปเลยชวิงเรียบร้อยเพชรเหลือหนึ่งนะฮะโหใช้ไปเยอะเหมือนกันนะ จาก 1,000 กว่า <laughs> เหลือเพียงแค่เท่านี้เลยไม่ใช่ละมั้งลูกโอเค เราเล่นอะไรดีวันนี้ โอ้โหมีแชมเปี้ยนลีกตัวอีกใบหนึ่งโอเคตอนนี้10 โมงแล้ว ยังเล่นไม่ได้โอ้ my gosh มานั้นผมขอมาเล่น โอเค 10M แผนที่สุ่มเลยเล่นเดี่ยวสัก4คนไปเลยก็ได้นะจริงๆเกียวกดสุ่มไปดีกว่าเนาะ ได้เล่นแผนที่อะไรวันนี้
สวัสดีค่ะ
ได้เล่นแผนที่ประเทศไทยอีกแล้วจะเล่น4คนนะลูกไม่ได้เลย ออกดีกว่า โอเคจะ ไม่เอาประเทศไทยนี่ไหม เอาสุ่ม4คนเลย เราทำให้ซ้ำกับ part ที่แล้วนะดูกันว่าโชคชะตา
ยินดีต้อนรับค่ะ
สมรภูมิรบมาโอ้โหเล่นอยู่คนเดียวเว้ยต้องรอไปสักครู่อีกนะฮะโอเคเดี๋ยวผมชี้แจงอะไรนิดนึงนะฮะก็สำหรับเกมเศรษฐีเนี่ยผมจะลงสลับกับ LINE Play เนาะ เพราะเป็นซีรีส์เกม LINE เหมือนกันนะครับผมก็ แบบจะสลับกันไปแต่ว่ามันไม่ใช่สลับแบบมัน ครั้งหนึ่งเศรษฐีแล้วครั้งหนึ่งเป็น LINE Play แบบจะไม่สลับแบบนี้เสมอไปนะฮะอาจจะแบบ เกมนี้2ครั้งแล้ว LINE Play สักครั้งหนึ่งแล้วก็เกมนี้2ครั้งอะไรแบบนี้ก็ได้หรือไม่ก็ LINE Play 2ครั้งแล้วคลิปนี้อันนึงอะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้ฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยเว้ยเฮ้ย มาหน่อยดี จริงจังปะเนี่ยไม่มา ไม่มาก็ไม่มาโอเค เราไปแผนที่สมรภูมิรบใช่ไหมเมื่อกี้ ไหนวะ สมรภูมิรบนี่ไงแล้วก็แข่งเดียวซีเอากด3พ้น อ่ะ3ก็3แล้วลูก
สวัสดีค่ะ
ขอให้มีคนเล่น มีคนแล้วคนหนึ่ง ผมพร้อมแล้วลูก จะมีใครมาเล่นไหมเนี่ย รอสักครู่ จึงจึงจึงอ้าวออกอีกแล้วเราก็ออกบ้างดิ เฮ้อ สี่คนสี่คน เอากลายเป็นหัตถเทพแล้วฮะหัตถเทพก็หัตถเทพ
สวัสดีค่ะ
น่าจะมีคนเล่นนี่ไงมีคนเยอะด้วยเขาเห่กันมาแผนที่นี้เลย โอเครอสีเหลืองสักครู่ โอเค แผนที่นี้เร็วมากอ่ะ เราก็ต้องอยู่กับหัตถเทพไปอีกนานนะฮะเดี๋ยวดินแดนเวทมนต์ก็จะมาแล้ว ก็รอสักครู่เร็วๆ ทำอะไรอยู่เนี่ยไม่มีความเตรียมพร้อมร่างเลยเนี่ยโอเค ไปดิ
เริ่มเกม
เย้ เริ่มเกม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะให้เลือกให้เลือก
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โหคนที่สองเลยเว้ย ลุ้นนะฮะ 3M
Double 12
12ได้ที่ไหนเอ่ย โหที่นั้นเลยเหรอ
9
โอ้ โห ดวงจริงๆนะฮะอ๋อเดี๋ยวอะไรเนี่ยอยู่ก็มาเอาตังค์คนอื่นไปคืออะไร
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
ความชั่วของแกนั้น โอ้โห double 8ฮะมาถึงเปิดนี้ให้กำลังใจกันมากเลยเนาะ
Double 8
อ่ะ เอาทำไมช้าจังอะลูก เฮ้ย โอ้โห
Double 12
12 เอาทำไมไม่เดินวะโอเคเดินแล้ว ซื้อตรงไหนเอ่ย ซื้อตรงไหนวะ เอาเขาเรียนอัตโนมัติไปแล้ว
Double 6
โห double อีก
เสี่ยงดวง
ได้รับบัตรเชิญไม่มีนะฮะลง3 3 3เลย อ้าวเขาไม่ได้เล่นแล้วเหรอเอ้าทำไมวะ อย่าบอกนะว่า โอ้มาแล้ว นึกว่า network ไม่เสถียรนะเอาแล้วก็มาที่ผมอีก
Double 8
oh my gosh ต่อไปตาน้องเหลืองนะฮะ กับคุณพุทธา
Double
double 10นะฮะ
10
ต่อไป
4
โอ้ได้เกาะไปแล้ว
ยก
โอเคยกพื้นที่ได้แล้วนะครับ แกก็ได้12 อีกเนาะ
Double 12
โชคดีจริงแกเนี่ย สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค 8
ยกพื้นที่ บางทีก็โชคดีไปนะฮะ
ตาฉันแล้ว
เอาเงินมาเบิล
6
โอ้โหแล้วก็ลงที่เพื่อนคือละ
ใช้การป้องกันไหม
ไม่ใช่อะ
ไม่นะ
โอ้โหที่4เลยเว้ย
Double 12
โหคนนี้ก็โชคดีเหมือนกันนะ ทำไรลูก เขามีการ์ดนั้นไหมอ่ะขอดูก่อนนะฮะล่มสลายไม่มีด้วยเว้ย หู
Double 2
โอ้โห ซื้อเลย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
เย่ สร้างแลนด์มาร์ค โหดูตัง
สร้างแลนด์มาร์ค
แบบ 22M คือละ
7
โอ้ โอ้โหยกเว้นค่าผ่านทางคือละ
9
โอ้ได้9ด้วย ผมไปไหนดีวะ เอาแล้วก็ไปตรงนั้นอีก เอาให้รวยเข้าไปเลยฮะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 11
11แบบนี้ก็ดี มาซื้อให้หมดเลย โอเคอย่างน้อยเป็นที่3แล้ว ไม่ใช่เข้ามาซื้อที่ผมอีกนะ ทำแบบนี้ก็ดีเว้ย ทำอะไรอะลูก โอ้โหความชั่วของเขา จะเอาให้ล้มละลายเลยใช่ไหมลูก
7
โดนไปเลย โอ้โชคดีโชคดีโชคดี ไปไหนอะ อ๋อ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีแบบบ้านเมืองกันใหญ่โต ผมมีแค่ที่เดียวคือละ
Double 8
โอ้ my gosh โอเคเอา
ตาฉันแล้ว
5แล้วกัน
6
แต่ได้6ขอบคุณครับมาซื้อ โอเคทำอะไรอีกลูก เขามีตั้ง 14M อ่ะ แล้วทำไมแกนิ่งบ่อยจังเลยวะ
Double 8
โอ้โห double 8นะแล้วก็ไม่เดินมาอ๋อเดินมาแล้วมา ซื้ออะไรลูก คิดนานนะเราเอ้ยเร็วๆคนอื่นเขากำลังรอเธออยู่นะ ทำไมเธอถึงช้าอย่างนี้ TT บานอะไรวะชื่ออะไรวะ TT บานิโอเอาแล้วไปยกอะไรตรงนั้นเธอจะซื้อของฉันอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ อีพวกชั่ว
Double 4
โหชั่วมาก ตบกันไหมลูก ทำนิ่งทำนิ่ง
เย้
ใช้การนางฟ้าด้วย ตบกันไหม
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
โอเคเอา 5M มา เอาซื้อให้สบายใจเลย ให้ ลายไม่เบานะเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
เมืองไปหมดแล้ว ทำไมเธอช้าแบบนี้เนี่ย
5
โอเค5ได้ยกพื้นที่เว้ย หูแล้วมันก็ยกตรงหน้าเราใช่ไหม เนี่ยความชั่วของแผนที่นี้ อันจะยกก็ยกมา ทำดีทำดี มันมีสลายการนางฟ้าไหมขอดูก่อนนะฮะไม่มีเฮ้ยอะไรวะ
4
อันนี้ หลุมดำ
9 ตาฉันแล้ว
ชั่วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ
9
โอ้เครื่องรางทำงานโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ไม่นะ
เยี่ยมฮะแบบนี้ ขอบคุณนะที่ได้ไปเที่ยวรอบโลกนะฮะ
Double 12
โหมันยอมไม่ได้มันยอมไม่ได้เว้ย รู้สึกชั่วเล็กน้อยนะฮะ เอาเร็วๆดีแกเดินเร็วๆดี เขาว่าผมว่าเน็ตเขาน่าจะมีปัญหานะมันเลยช้าขนาดนี้โอ้โห ฮะทำอะไรลูก หรือว่าเน็ตผมเองวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอ้โห
ได้พรจากพระเจ้า
จะเอาข้างหน้าเนี่ยของผม แกอย่ามาซื้อทับกันนะตบนะฮะ ตบเลยจริงๆ โหสีเขียวโดนแล้วไม่สักสีนึงเลยอ่ะโดนแล้วนะฮะ สีเขียวนั่นแหละโดนแล้ว แกต้องโปรยเขาไปกลับหมดเลยอ่ะโอ้โห จุ้งเลยจุ้งเลย
8
โอ้โหสีน้ำเงินจะกอบโกยมันที่ถึงไหนอะโอ้โหแล้วก็มาโดตังผมอีก ชั่วมาก เร็วๆดี สีเขียวไปดิ
6
โอ้โหพลาดนิดเดียวโอ้โหขออภัยนะฮะ Facebook ขึ้น
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
ใช้การ์ดได้เว้ย ผมขอเอาข้างหน้านี่แหละ เอาซื้อ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะไม่มีที่อยู่แล้วโอ้โห 22M ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ
8
โอ้โหมันยกอีกแล้วเว้ย เฮ้ย แกโชคดีไปเนี่ย มันยกที่ชั้นนี้มา เอ้ย ต้องได้3เหรอ น่าสนใจอยู่นะฮะ ยกมายกมาลูก 11M ข้างหน้าใครจะอยู่ใครจะไป โอ้โหเธอ โอ้โหมันจะทัวริซึมเหรอวะ โอ้ my god ไม่สังเกตเลยเว้ย โอ้
6
ทำดีทำดี มันก็จะยกสีเขียวแล้วเราก็โดนเหรอวะ
ตาฉันแล้ว
นั่นไง ให้มันได้แบบนี้สิลูกโอเคลองขี้ดู
7
ไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่นะ
โอ้ที่เครื่องรางแสดงผล โอ้ my god คือใครก็ได้ไปบล็อกอีเหลืองให้ได้ก่อนนะฮะตอนนี้ เร็วดี ถ้าเหลืองได้เหลืองชนะนะ เฮ้ย
10
เอ้ยนิดเดียวโอ้ my gosh เอาแล้วสีเหลืองจ๋า สีเหลืองถ้าเดี๋ยว 1 2เอา3กดทำไมวะ4 5 6 7 8 9
9
มาถึงก็แพ้เลยเหรอวะโอ้
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
ย หาย รู้สึกถึงความพ่ายแพ้อีกแล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไม่ยอมอีกรอบหนึ่งเว้ย การนางฟ้ามาหน่อย เดี๋ยวสักครู่นะ เราจะไม่ยอมน้องเหลืองเด็ดขาดโชคดีนะที่เพิ่งมาเล่นไม่นั้นคงตายไปแล้วนะฮะ เริ่มเกมอีกรอบหนึ่งมา เฮ้ย
เริ่มเกม
โอ้จะกำลังจะกดยกเลิกก็กดใหม่นะฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอานี้ อันเดิมนี่ว่ะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คนที่สองเหมือนเดิมด้วยโอ้โห เข้าสู่โหมดซีเรียสนะ
Double
ครั้งนี้เราจะไม่ได้แกอย่ามาอีกนะนั่นไงมันโดตังไปอีกแล้วโอ้
10
เกลียดความรวยของมันนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค 11
โหโชคดีไปไหนวะ
ฉันแล้ว
โหแล้วก็ได้
Double 8
double 8อีกโอ้ย หน้าและหน้าและหน้าและ จะให้ไปวอดซ้อมลอยเหรอเฮ้ย
Double 8
มาอยู่เป็นเพื่อนมาเอาแกเปลี่ยนการ์ดแล้วเหรอวะ อ๋อเปลี่ยนคนแล้วเหรอ
7
ไม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนคนนี่หว่า
Double 4
อ่ะ แบบทุกคนติดไม่ติดคุกเว้ยแล้วผมติดคุกอีกแล้ว
5
ได้อะไรลูก
เสี่ยงดวง
โอ้ได้รับบัตรเชิญ
ยกพื้นที่
เคยกพื้นที่ได้แล้วนะ
6
6เอา9อ่ะลูก
ตาฉันแล้ว
โอเคเงินมาเบิ้ลนี่แหละ9 9 9
9
ทำดีทำดีทำดี
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ไม่ใช่ โอเคซื้อสร้างแลนด์มาร์คไปเลย
พื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ตังอยู่เหลือ M เดียวตกที่ไหนก็ซวยเมื่อนั้นแหละ
8
ผมนี่เครียดเลย
4
เอาอะไรดีวะ อย่าเจ็ดนะ
7
โอ้เจ็ดด้วยโอ้ my god
ตาฉันแล้ว
ไปไหนดีเอ่ย12ได้ไหม
6
โอ้ตกที่คนอื่นด้วย
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
เฮ้ย ผมขอดูข้างล่างก่อนจำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้างโอเคมี S บวกปั๊บปั๊บปั๊บโอเค
Double 12
โอ้สีน้ำเงินทำดีฮะ ซื้อเลยซื้อเลย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โหแล้วอีเขียวก็รวยไปอีกนะ 31M ซื้ออะไรก็ได้
8
โอ้โหมาซื้อที่ ไม่ต้องก็ได้มั้ง
9
9โอเคพี่เขียวเราจะไปที่ไหนกัน โอ้โหกันผมไปแล้วเหรอ โอ้ my gosh
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
โอเคตามผมแล้วไปให้ไกลจากตรงนี้ได้ไหมแล้วจะตกอีกทำไม
8 ไม่นะ
อู้ที่เครื่องรางเรียบร้อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
โอ้ได้ตั๋วทองด่วนพิเศษ ไปเอา 9M ดีกว่าดูดดูด เต็มเต็มเลย มาลูก Give it to me Give it to me เยี่ยมโอ้โห 3M เองเหรอวะ อย่างน้อยก็ได้ตังค์แหละ ทำดีอะเครื่องราง
11
ด้วยความขี้โกงนี้ ไม่สามารถพูดอะไรได้แล้วนะ <laughs> โอเคสร้างแลนด์มาร์คมาอีกหนึ่งที่
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำอะไรอ่ะ10เราอยากได้
10 สร้างแลนด์มาร์ค
ไปที่มันไปได้อีกแล้วเหรอ โอเคไปตรงนั้น ซื้อ แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คโอเค
ได้ยึดพื้นที่แล้วตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ตาผม 7แล้วกันแต่มันน่าจะได้8 โอ้ได้7ด้วยเยี่ยมเยี่ยมฮะแบบนี้
7
โอเคไปหาที่3ที่ เพื่อลงแล้วกัน
3
โหมันดูดเว้ยโอ้ไม่ได้ดูดโชคดีโชคดี
ตาฉันแล้ว ใช้การ์ดป้องกันไหม
โอ้โห
ใช้การ์ดป้องกัน
นั่นไงโดนสลาย โอ้ my god I go
ไม่นะ 3
ด้วยความชั่วของมันนะฮะ ชั่ว <laughs> มันอะไรอะทำอะไรได้
9
โอ้โห เกณฑ์เนาะเกณฑ์นะ
ตาฉันแล้ว double 12
แล้วก็ตกที่มันอีก
ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
ฮะล้มละลายแล้วเหรอ โอ้ my god ครั้งนี้ไม่ใช่ดวงจริงๆนะ
double 12
ผมขอออกเลยแล้วกันไม่อยากเจ็บไปมากกว่านี้แล้วโอเคเอากดออกไม่ได้เลยฮะกดออกเลย เฮ้อ ทำไม มันช่าง เจ็บปวดรวดร้าว โอ้ my god จะร้องไห้เลยฮะโอเคลูกบาศก์เรียบร้อย ทำอะไรอีกดีเอ่ยโอเคอีเวนต์นะฮะมีอะไรบ้างไหม ผมมีทุกอันเลยเหรอ อ๋อนี่ไง ได้เครื่องรางอะไรเนี่ย โอเคส่วนรางวัลก็ ไม่มีอะไร โอเค2 3 2 4 2 5โอ้ เพลียเลยฮะแพ้มาโอเคมาดูการ์ดของผมดีกว่าว่ามีอะไรไปถึงไหนแล้ว ก็นี่มีจุงกิด้วยกับตันยูนะฮะตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากเว้ย แต่พอดูไปดูมาก็ได้มาเฉยเลยตกใจเหมือนกันนะแบบกับตันยูมาได้ไง แบบไลน์น่าจะทำแบบ แฟนคลับอะไรอย่างงี้ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะอัพแล้วนะเอา Dark Cypher มาอันหนึ่งนะฮะเพื่อ อัพตัวนี้นะฮะเดี๋ยวรวมการ์ดตรงไหนวะ รวมการ์ด ไม่ใช่อันนี้ดิ ต้อง เพิ่มความสามารถใช่ใช่เอาตรงนี้ผมเอาจิ้งจอกหรือว่าเอาจิ้งจอกหรือว่าตัวนี้ดี อ๋อเพิ่มช่องไม่ต้องเสียเงินด้วยโอ้โห ตู้หู เอาจิ้งจอกแล้วกันมาต้องเพิ่มกับตัวเองนะเพิ่มช่องขยาย โอเคได้ช่องที่3มาแล้วเย่แล้วก็ใส่อัญมณีนะฮะโดย ใส่อันไหนดี อันเขียวผมขอเน้นเขียวหมดเลยนะอันนี้ก็เอานี่ ลดค่าผ่านทาง6ใส่100ใส่เลย เรียบร้อยเย่ครบเรียบร้อยนะฮะสำหรับ การ์ด ต่อมาเรามารวมการ์ดดีกว่าเป็นคู่รักสงกรานต์นะผมมีทั้ง3ใบเนี่ยก็ ใส่ไปเลยแล้วกันโอ้โห200,000ไม่พอ โอ้ my gosh ก็ไม่พออะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอตอนนี้ ในที่สุดมันก็ถึงจุดตันแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้าแผนที่ใหม่มาผมจะมาเล่นอีกทีนึงเนาะหรือไม่ก็อาจจะมาเล่นก่อนอีกสักครั้งนึงอะไรแบบนี้นะฮะก็ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะโอเคคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับเย่ ศูนย์ <laughs> โอเค